พรรคพวกเรานะครับหลับตาลงแล้วนึกถึงสิ่งที่เรามุ่งหมาย สิ่งที่เราคาดหวังที่จะเห็น ที่จะให้มันเกิดขึ้นก่อนที่เราจะ หมดลมหายใจ เราเห็นลูกกำลังเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร จบตำรวจจบแพทย์ จบ บัญชีจบการบริหารหรือจบสาขาอะไรก็ตาม เรากำลังฝันเห็นวันที่เรากำลังทำบุญขึ้นบ้านใหม่โอ้หลังใหญ่โต ชาวบ้านมาทั้งตำบลทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.โอ้ ทำงานวารีเทพ เป็นจะไดมันคือสร้างบ้านหลังใหญ่หลังโตแท้ ฝันถึงวันที่คุณ เกษียณ งานจากวารีเทพแล้วคุณมารับเงินบำนาญชราภาพ ที่สะสมไว้ เป็นจำนวนเงิน 200,000 บาท 300,000 บาท ฝันวันที่คุณพาลูกๆของคุณ ไปส่งเข้าโรงเรียนไปร่วมงานประจำปีของโรงเรียนแล้วครูก็มอบรางวัลให้แก่ลูกของคุณเป็นนักเรียนดีเด่นประจำปีของโรงเรียนนั้น ฝันถึงอะไรก็ได้ที่คุณฝังใจที่มันจะมากำหนดเสียงของคุณได้ฝันสักอย่างหนึ่งหรือสองอย่าง หรือสามอย่างฝันเห็นวันที่คุณขับรถป้ายแดง คุณดาวมันด้วยน้ำพักน้ำแรงที่ทำงานที่วารีเทพ จะเป็นรถรุ่นไหนสีไหนยี่ห้ออะไรคุณเลือกเอา คุณเลือกเอาที่คุณชอบที่สุด เลือกเอาที่คุณอยากได้ที่สุด คุณฝันเห็นสมุดธนาคารมีเงินฝาก 500,000 บาท ในชื่อของคุณ คุณฝันเห็นโฉนดที่ดิน ที่คุณจะทำสวนหลังเกษียณ ที่คุณจะใช้ชีวิตอยู่บั้นปลายชีวิตอย่างมีความสุข คุณฝันถึงอะไรครับ เป้าหมายที่คุณหลงไหลมันคุณอยากได้มัน เกิดชาตินี้ก่อนตายคุณต้องเอาให้ได้ เกิดชาตินี้ก่อนตายคุณต้องเอาให้ได้เกิดชาตินี้ก่อนตายคุณต้องเอาให้ได้คุณฝันถึงอะไรครับ ใช้สมาธิครับ ปล่อยจิตไปกับสิ่งที่คุณกำลังวาดฝันแล้วกำหนดมันเป็นเสียงในใจคุณ กำหนดมันเป็นเสียงในใจที่จะกำหนดกำกับชีวิตของคุณตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป แผ่พลังไปที่มือทั้งสองข้าง บีบมือเพื่อนเบาๆ3 ครั้ง เหมือนกับเรากำลังบอกเขาว่าเราทำได้แน่นอน เราทำได้แน่นอนเราทำได้แน่นอน แล้วค่อยๆลืมตาขึ้นครับ ทำตัวตามสบายมากที่สุด ตอบเลยครับ
รถครับ
รถ กำหนดรุ่นกำหนดสีหรือยัง ยี่ห้ออะไร ยังเอาให้ชัดกว่านี้นะเอาให้ชัดที่เฮียก็บอกว่า มันโฆษณาไทยรัฐใช่ไหมโตโยต้าอีซูหรือรุ่นไหนที่คุณชอบอ่ะหน้ากลางสีเอามาติดไว้ข้างฝาเลย ปีหน้ามีรุ่นใหม่มาดีกว่านี้เอามันออกเอาเป้าหมายใหม่ขึ้นไป นะตกลงคุณโอมจะได้รถ เอาบักมังบักกี้ดื้อเห็นอะไร
เห็นรถครับผม
รถอีกแล้วสีอะไร
สีขาวครับ
สีขาวยี่ห้ออะไร
แบบของเฮียครับ
แบบของเฮียโอ้สาธุสาธุ เดี๋ยวจะถ่ายรูปมาให้ติดฝาบ้านเหรอ สมอนเห็นอะไรสมอน เห็นบ้านอยากได้ประมาณไหนบ้านกี่ชั้น
ชั้นเดียวครับ
ชั้นเดียวมีลูกกี่คน
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีทำบ้านอยู่กับใครในอนาคตคาดว่า
แฟนครับ
มีแฟนหรือยัง
มีแล้วครับ
โอ้กำลังทำลูกอยู่เนาะโอเคขอให้ประสบความสำเร็จครับ เอาฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างคุณฝันเห็นอะไรครับ แบบไหนภาพเห็นแบบไหนกำลังเต้นกำลังดิ้นกันกำลังหัวเราะกันใช่ไหม หรือกำลังแสดงความยินดีลูกรับปริญญา หรือยังไงครอบครัว
อยากให้ครอบครัว ให้ลูก มีครอบครัวเป็นฝั่งเป็นฝาครับ
อยากให้ลูกประสบความสำเร็จนะครับอ้าวคุณทำได้แน่นอนตบมือได้ครับ รวย โอ้รวยสมชื่อเลย อ้าวคนนี้บ้างคิดถึงใหม่ไหมคิดถึงใหม่ไหม รุ่นเดียวกับเฮียเลยเนี่ยผมเท่ากันเลยฮะชื่ออะไรแขกฝันเห็นอะไรครับ
ฝันเน้นที่ครับที่ดินครับ
ที่ดินอยากทำอะไรครับเกษียณมา จะมีที่ไว้ทำอะไรครับ
ปลูกบ้านครับ
ปลูกบ้านเอาแล้วบ้านไม่เอาบอก บ้านก็เอาฝันเห็นบ้านพร้อมที่ดินหรือบ้านพร้อมหนี้สิน บ้านพร้อมที่ดินเนาะ แขกพอพาโชคมาอยู่นี่กี่ปีแล้ว5 ปีเอาแขก number ไหน แขกดูป้ายให้หน่อย พาโชค number อะไร ฮะ16เนาะโอ้ยไฟมันส่องตาโอ้ย16บอกกี่ทุนตัว 26เนาะพาโชคพาโชค พาโชคเงินทุนสำรองเลี้ยงชีพได้ 230,000 บาทตอนนี้นะครับ แล้วก็เงิน ประกันสังคมได้เดือนละ 8,250 8,250 นี่เฮียอธิบายอย่างนี้ก่อน นะครับ 8,250 นี่อธิบายว่าหลังจากอายุ 55 ปีไป ถ้าพาโชคยังทำงานไหวทำได้แต่เราจะเอาออกจากประกันสังคมเพื่อไปรับสิทธิ์เงิน 8,250 ถูกไหมครับฟังเฮียดีนะโอ้ยเนี้ยเขาก็สอนเจ้าเคยเรียนปอกเด็กปะ ฮะ